สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมานำเสนอปัจจัยต่อการเกิดปฏิกิริยาค่ะ โดยสมาชิกในกลุ่มนะคะมีดังนี้ค่ะ โดยหัวข้อในการนำเสนอนะคะ หนึ่ง ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการทดลอง สอง วัตถุประสงค์ในการทดลอง สาม ตัวแปรในการทดลอง สี่ ผลการทดลอง ห้า สรุปและอภิปรายผล หก ตอบคำถามค่ะ การทดลองที่หนึ่งนะคะ โดยทฤษฎีที่เกี่ยวข้องมี หนึ่ง ทฤษฎีการชนกันของอนุภาค สอง ทฤษฎีจลน์ของโมเลกุล สาม หลักอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี และ สี่ พลังงานกระตุ้นค่ะ โดยวัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาปัจจัยต่างๆ เช่น ความเข้มข้นของกรด ความละเอียดของแคลเซียมคาร์บอเนตระหว่างแบบผงกับแบบเม็ด และอุณหภูมิมีผลต่อการเกิดปฏิกิริยาเคมีอย่างไรค่ะ สอง นะคะ เพื่ออธิบายการทดลอง โดยใช้หลักการของหลัก โดยใช้หลักการอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี และทฤษฎีการชนกันของอนุภาคค่ะ สาม เพื่อให้เข้าใจถึงความสัมพันธ์ระหว่างปัจจัยที่เปลี่ยนแปลง และความเร็วของปฏิกิริยาได้อย่างชัดเจนค่ะ และตัวแปรในการทดลองนะคะ โดยตัวแปรต้นก็คือความเข้มข้นของกรดไฮโดรคลอริก ชนิดของแคลเซียมคาร์บอเนต และอุณหภูมิของกรดไฮโดรคลอริกค่ะ ตัวแปรตามนะคะก็คืออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีค่ะ และตัวแปรควบคุมนะคะก็คือปริมาตรของกรดไฮโดรคลอริก มวลของแคลเซียมคาร์บอเนต ชนิดของสารละลาย แล้วก็หลอดทดลองใหญ่และหลอดทดลองเล็กค่ะ แล้วก็มีโทรศัพท์มือถือเพื่อจับเวลาค่ะ
ผลการทดลอง หลอดทดลองที่ หนึ่ง ใช้ระยะเวลาในการเกิดปฏิกิริยาเคมี เจ็ด นาที ห้าสิบหก วินาที หลอดทดลองที่ สอง ใช้ระยะเวลาในการเกิดปฏิกิริยาเคมี ห้า นาที สามสิบสาม วินาที หลอดทดลองที่ สาม ใช้ระยะเวลาในการเกิดปฏิกิริยาเคมี สิบ นาที เจ็ด วินาที หลอดทดลองที่ สี่ ใช้ระยะเวลาในการเกิดปฏิกิริยาเคมี สาม นาที สามสิบสี่ วินาทีค่ะ สรุปและอภิปรายผลการทดลอง ในการสรุปผลการทดลองนะคะ เราจะใช้หลอดทดลองที่ หนึ่ง เป็นหลอดทดลองเปรียบเทียบในการเกิดปฏิกิริยาเคมีกับหลอดทดลองที่ สอง สาม และ สี่ ดังนี้ค่ะ หลอดทดลองที่สองนะคะ จะเกิดปฏิกิริยาเคมีได้เร็วกว่าหลอดทดลองที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าเมื่อเพิ่มความเข้มข้นให้แก่หลอดทดลองที่สองเนี่ย จะทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีที่เร็วขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ หลอดทดลองที่หนึ่งจะเกิดปฏิกิริยาเคมีได้เร็วกว่าหลอดทดลองที่สามค่ะ เนื่องจากหลอดทดลองที่หนึ่งเนี่ยมีพื้นที่ผิวมากกว่าหลอดทดลองที่สาม จึงเพิ่มโอกาสในการชนกัน จะทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีที่เร็วขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ หลอดทดลองที่สี่จะเกิดปฏิกิริยาเคมีได้เร็วกว่าหลอดทดลองที่หนึ่ง เนื่องจากเมื่อเพิ่มอุณหภูมิจะเป็นการเพิ่มพลังงานจลน์ให้แก่อนุภาคสารตั้งต้นด้วยค่ะ จึงทำให้อนุภาคเคลื่อนที่เร็วขึ้นและชนกันบ่อยครั้ง จึงทำให้เกิดปฏิกิริยาที่เร็วขึ้นค่ะ
การทดลองที่สอง ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการทดลอง ปฏิกิริยาระหว่างโลหะกับกรดเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันรีดักชัน สังกะสีที่อยู่ก่อนทองแดงในตารางศักย์รีดักชันมาตรฐานมีค่าอิเล็กตรอนเป็นลบมาก จะออกซิไดซ์ได้ง่าย ทำให้ทำปฏิกิริยา กรดได้เร็วกว่า และให้ก๊าซไฮโดรเจนออกมาเยอะกว่า วัตถุประสงค์ในการทดลอง หนึ่ง เพื่อศึกษาผลของโลหะต่างชนิดที่ทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริก สอง เปรียบเทียบอัตราการเกิดปฏิกิริยาโลหะสังกะสีและทองแดง สาม เพื่อศึกษาผลของการใช้โลหะต่างชนิดร่วมกันในสารละลายกรดและการเกิดปฏิกิริยา ตัวแปรในการทดลอง ตัวแปรต้น ชนิดของโลหะ สังกะสีและทองแดง ตัวแปรตาม การเกิดก๊าซไฮโดรเจนและอัตราการเกิดปฏิกิริยา ตัวแปรควบคุม ความเข้มข้นของไฮโดรคลอริก ปริมาตรไฮโดรคลอริก จำนวนโลหะสังกะสีและโลหะทองแดงอย่างละสองแผ่น เวลาในการสังเกต
ผลการทดลองนะคะ หนูได้ทำออกมาในรูปแบบตารางดังนี้เลยค่ะ หลอดที่หนึ่ง ชนิดของโลหะ ทองแดง การเกิดปฏิกิริยาคือไม่เกิดฟองก๊าซ หลอดที่สอง สังกะสี การเกิดปฏิกิริยาคือเกิดฟองก๊าซขึ้นจำนวนมาก หลอดที่สาม ทองแดงรวมกับสังกะสี การเกิดปฏิกิริยาคือเกิดฟองก๊าซขึ้นจำนวนมากกว่าหลอดที่สองค่ะ สรุปและอภิปรายผลการทดลอง ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นคือปฏิกิริยาออกซิเดชันรีดักชันค่ะ โดยที่สังกะสีเนี่ยนะคะ ได้สูญเสียอิเล็กตรอนให้กับไอออนไฮโดรเจนค่ะ โลหะสังกะสีจะทำปฏิกิริยากับไฮโดรคลอริกได้ดีกว่าทองแดง เพราะมีค่าพลังงานศักย์ไฟฟ้าที่ต่ำกว่าค่ะ การใช้โลหะสองชนิดนะคะ ก็คือสังกะสีรวมกับทองแดง จะทำให้เกิดปฏิกิริยาเร็วขึ้น เนื่องจากทองแดงเนี่ยนะคะ เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาค่ะ โดยที่เข้าไปเกี่ยวข้องในกลไกของปฏิกิริยา และช่วยลดพลังงานของก่อกัมมันต์ค่ะ จึงทำให้มีอนุภาคเนี่ยนะคะ ที่สามารถข้ามผ่านความสูงของพลังงานไปเป็นผลิตภัณฑ์ได้มากขึ้นค่ะ คำถามท้ายกิจกรรมนะคะ มีอยู่ว่า นักเรียนทราบหรือไม่ว่ามนุษย์สามารถนำเรื่องของปัจจัยที่มีผลต่อปฏิกิริยานำมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างไรได้บ้าง ยกตัวอย่างมาอย่างน้อยสองปัจจัย ปัจจัยที่หนึ่ง อุณหภูมิ การผลิตแอมโมเนียค่ะ เราต้องควบคุมให้เหมาะสมนะคะ เพื่อที่จะให้ได้ผลผลิตสูงค่ะ การทำอาหารนะคะ อย่างเช่นผัดต้มแกงทอด เราต้องใช้อุณหภูมิสูงนะคะ เพื่อที่จะทำให้อาหารของเราเนี่ยสุกเร็วขึ้น ปัจจัยที่สอง ตัวเร่งปฏิกิริยา การผลิตน้ำมันเบนซินจากน้ำมันดิบนะคะ เราใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาเพื่อแตกโมเลกุลค่ะ การบำบัดน้ำเสียนะคะ ใช้ตัวเร่งปฏิกิริยา เพื่อที่จะสลายสารอินทรีย์นะคะ ในน้ำเสียค่ะ วันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเรื่องปัจจัยที่มีผลต่อปฏิกิริยาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ